สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาค่ะวันนี้แขกแล้วก็อาจารย์เฟย์นะคะมาพบกับคุณผู้ชมที่นี่ค่ะทาง Voice TV ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะอาจารย์เฟย์คะ ในฐานะที่อาจารย์เฟย์เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญวรรณกรรมไหนๆก็มานั่งแทนคุณอาจแล้ววันนี้แขกจะให้อาจารย์เฟย์มาคุยวรรณกรรมที่อาจารย์เฟย์สนใจ
ค่ะ ในช่วงเวลานี้
ในช่วงเวลานี้เพราะเห็นว่าอาจารย์เฟย์กำลังจะไปเสนอ paper เกี่ยวกับนวนิยายเรื่องตำนานเสาไห้ของคุณแดนอรัญแสงทองค่ะอาจารย์เฟย์
ค่ะ ค่ะเป็นเรื่องสั้นนะคะพี่แขกเรื่องสั้นนะคะ
ค่ะ
ชื่อว่าตำนานเสาให้นะคะคุณผู้ชม ก็เรื่องสั้นเล่มนี้ค่ะพี่แขกก็คือตีพิมพ์นะคะ ในฐานะนักวรรณกรรมเราก็จะต้องเริ่มต้นจากการที่ตีพิมพ์ครั้งแรกเนี่ยในจุดประกายวรรณกรรม
ค่ะ
กรุงเทพธุรกิจนะคะ เดือนกันยายน 2544 แต่ฉบับที่เฟมีนี้เป็นฉบับพิมพ์ครั้งแรกในเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
2552 ก็คือเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
โดยหลังปกเนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่าข้างหลังปกด้านหลังเนี่ยเขาก็ยกคำพูดของคุณนักเขียนนะคะแดนคือจริงๆแล้วเป็นคำพูดที่เป็นคำตาม
ค่ะ
คือตัวเรื่องสั้นเนี่ยมีคำตามนะคะ เขียนไว้ว่าถ้าหากมีใครถามฉันว่าในฐานะนักเขียนคุณได้เขียนเรื่องอะไรมาบ้าง ฉันก็จะตอบว่าตำนานเสาให้ ถ้าเขาถามอีกว่าเรื่องเดียวเท่านั้นหรือ ฉันก็จะตอบว่าเรื่องเดียวเท่านั้นค่ะ
อืม
ก็คือเป็นนวนิยายเป็นเรื่องสั้นที่แดนอรัญแสงทอง ซึ่งเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศพี่แขก
ค่ะ
เพราะว่างานเขาได้รับการแปลนะคะ
ดวงตาว่างเปล่า
ดูได้ว่าค่ะว่าลอยว่า
ไม่ใครกำลังคิดว่า
ค่ะ
คุณแดนอรัญเขียนนวนิยายออกมามากมายแต่เขาบอกว่าถ้าหากจะมีใครสักคนถามเขาว่าในชีวิตเนี่ยเขียนอะไรมาบ้างก็จะบอกว่าเขียนเล่มนี้เล่มเดียวแสดงว่า
ใช่แล้ว
เมื่อเขียนนวนิยายเล่มนี้ออกมาแล้วหรือเรื่องสั้นเล่มนี้ออกมาแล้วเรื่องอื่นมันหมดความหมายไปเลยเหรอคะอาจารย์เฟย์
ค่ะ ก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คาใจนะคะ ก็อยากจะเขียนออกมาทำให้เฟยสนใจ
อืม ค่ะ
ว่าคือก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องตำนานเสาให้เนี่ยเรามาดูผลงานที่ผ่านมาที่เป็นชื่อเสียงที่มีชื่อเสียงของคุณแดนอรัญนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีอสรพิษเมื่อปี 45 ซึ่งเพิ่งสร้างเป็นภาพยนตร์
ค่ะ
ไปนะคะ ได้รับทุนจากกระทรวงวัฒนธรรมที่แขกเราก็ไปดูด้วยนะคะ
แล้วเราสองคนก็ไปดูค่ะ
แล้วก็มีอันที่ดังมากที่สุด ก็คือเรื่องเงาสีขาว หรือภาพเหมือนในวัยระห่ำของศิลปินนะคะ ตีพิมพ์ตั้งแต่ปี 2536 นะคะ
ค่ะ
ก็มีอันนี้เป็นนวนิยายและเป็นเรื่องสั้นนะคะแล้วก็มีผลงานแปลด้วยนะคะแล้วก็ยังเป็นนักเขียนที่ผลิตงานออกมาเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความสำคัญ
ค่ะ
ในโลกวรรณกรรมร่วมสมัย
ค่ะ
ค่ะช่วงนี้เฟย์ก็อ่านเล่มนี้ก็รู้สึกว่ามีอะไรให้พูดเยอะ
แล้วก
ก็เลยคิด็ว่าค่ะ
จันเฟย์ก็ประทับใจงานของคุณแดนอรัญตั้งแต่เรื่องอสรพิษใช่ไหมคะ
คือจริงๆแล้วชอบอสรพิษแหละค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เล่มนี้เนี่ยในเชิงประวัติศาสตร์ของวรรณกรรมก็คือเขียนในยุคเดียวกันพี่แขก
ค่ะ
เฟย์ก็เลยเอ๊ะอ่านอสรพิษแล้วชอบนะคะก็เลยมาหยิบเรื่องนี้ขึ้นมานะคะตำนานเสาให้
ทีนี้ตำนานเสาให้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรและทำไมมันจึงสำคัญขนาดที่ว่าเราต้องเอามาคุยในรายการคิดเล่นเห็นต่างจันเฟย์เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
มันมีประเด็นให้คุยเยอะ
มันมีประเด็นคือเฟยคิดว่าเอาเป็นกรณีศึกษาวันนี้ที่จะมาคุยกันมากกว่าคือถามว่ามันสำคัญยังไงเฟยคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่ได้สำคัญมากไปกว่างานชิ้นอื่นๆแต่ว่างานชิ้นเนี้ยคือมันมีประเด็นหลายอย่างที่เฟยคิดว่ามันพูดแล้วก็สะท้อนออกมาผ่านเนื้อเรื่องผ่านเรื่องเล่าแล้วก็พูดกับเราด้วยในฐานะที่เราเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์พี่แขกในฐานะเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
คนนู้นคนนี้ ค่ะ
แต่ว่าการวิจารณ์นิยายมันก็หลายแบบไงฮะอาจารย์เฟย์อย่างอาจารย์เฟย์มองในฐานะนักวรรณกรรมใช่ไหมคะแขกมองในฐานะ
อืม ค่ะ
นักประวัติศาสตร์ซึ่งแขกก็จะมองวรรณกรรมแบบไม่ได้สนใจสุนทรียะอะไรมากมายแต่ก็จะมองว่าเอ๊ะมันบอกเล่าเรื่องราวหรือว่ามันสนทนากับสังคมปัจจุบันอย่างไร
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วก็เราสามารถมองได้จากหลายมุมมอง
นะคะ ค่ะ
คราวนี้เรื่องตำนานเสาให้เมื่อกี้พี่แขกถามว่าเกี่ยวกับอะไรนะคะตำนานเสาให้เนี่ยชื่อจะคุ้นๆมากเลยถ้าคนขับรถไปทางภาคเหนืออะไรอย่างนี้ผ่านจังหวัดสระบุรีเพราะว่ามีอำเภอหนึ่งพี่แขกชื่อว่าอำเภอ
ค่ะ เสาให้
<laughs> ใช่แล้ว
ก็คือเสาร้องไห้นั่นเอง
เสาร้องไห้นะคะซึ่งจริงแล้วก็
ค่ะ ไม่ใช่เสาเอาให้ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ก็คือ
อันนี้มุกเกรียน
ย่อมาจาก <laughs> มุกเรียนค่ะย่อมาจากเสาร้องไห้นะคะก็คือเป็น
ค่ะ
ตำนานที่เล่าถึงต้นกำเนิดของชื่อหรือที่มาของดินแดนตรงนั้นนะคะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของตัวเมืองสระบุรีแต่พอประมาณปี 2500 2540 2400 กว่าๆเนี่ยก็มีการตั้งสถาปนาขึ้นให้เป็นยกให้เป็นอำเภอหนึ่งขึ้นมาเขาก็มีเรื่องเล่าค่ะพี่แขกว่า มีท่อนสูงคือเป็นต้นตะเคียนนะคะที่ทุกคืนเนี่ยคนจะได้คือได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้
ค่ะ อืม
แล้วก็จะเห็นเหมือนคล้ายๆต้นตะเคียนลอยขึ้นมา
อื
อะไรอย่างนี้
ม
เขาก็จนกระทั่งวันหนึ่งมี
แม่น้ำป่าสักด้วยเหรอคะค่ะ
ใช่แม่น้ำป่าสักค่ะจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยก็มีคนฝันว่ามีผู้หญิงมาบอกให้เอาต้นตะเคียนขึ้นนะคะก็เลยเอาต้นก็คือไปงมแล้วก็เจอต้นตะเคียนก็เลยเอาขึ้นแล้วก็มาประดิษฐานไว้ที่วัดที่อำเภอเสาไห้ค่ะ
อืม อืม ก็เป็นเสาในเป็นอันนี้แขกไม่รู้จริงคือหลังจากต้นตะเคียนต้นนั้นก็กลายมาเป็นเสาในวิหารในวัดที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนี้เรื่องสั้นเรื่องนี้ก็เลยเขียนเป็นนิยายว่าด้วยชีวิตของนางตะเคียน
ค่ะ ใช่ ใช่แล้ว ค่ะ ใช่
ไทยมากเลยนะอาจารย์เฟย์แขกรู้สึกว่าผีนางตะเคียนเนี่ยเป็นหนึ่งในอัตลักษณ์ไทย
<laughs> พอๆกับผีต้นกล้วยอะไรอย่างงี้
นะผีนางตานีผีตะเคียนผีแม่นาคเนี่ยสามผีเนี่ยอยู่เขาเรียกผีตานี
เอาไม่มีต้นกล้วยเหรอคะ ใช่ใช่
ค่ะ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมานั่งพินิจวรรณกรรมเรื่องตำนานเสาให้กันกับอาจารย์เฟย์ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
คุณผู้ชมอาจารย์เฟย์ก็มาแนะนำตำนานเสาให้ให้แขกอ่านแขกก็สารภาพว่าแขกเนี่ยเป็นไม่ได้เป็นแฟนคุณแดนอรัญหมายความว่าพยายามอ่านเงาสีขาวก็อ่านไม่จบคือเป็นนักวรรณกรรมที่แย่มาก
ค่ะ หนามากด้วย
อ่านอสรพิษก็ไม่จบไม่เคยอ่านนวนิยายอะไรของคุณแดนอรัญจบเลยแม้จะทราบว่าเป็นนักเขียนผู้มากความสามารถนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
งานของคุณแดนอรัญก็ได้รับการแปลเป็นหลายต่อหลายภาษา
ค่ะใช่
โอ้ฝรั่งก็ตื่นเต้นกับงานของคุณแดนอรัญกันมากมายเนี่ยนะคะแต่แขกเนี่ยความสามารถในการอ่านวรรณกรรมค่ะอาจารย์เฟย์อยู่แค่ทมยันตีอะไรอย่างเงี้ยกฤษณาสุขศิลป์
อืม อืม ดีแล้วค่ะ
ววินิจฉัยกุลอะไรเงี้ยไม่สามารถไต่ลำดับขึ้นไปในวรรณกรรมที่ลึกซึ้งไปกว่านี้ได้
ค่ะ อืม อืม
แต่เมื่อมาอ่านตำนานเสาให้ซึ่งขอถ่ายเอกสารจากอาจารย์เฟย์เนี่ยนะคะปรากฏว่าอ่านจบภายใน20นาที
ค่ะ อืม
ก็ไม่ทราบว่าเป็นการอ่านแบบลวกๆเกินไปหรือเปล่าแต่จบอย่างรวดเร็วมากเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นเหมือนเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วอาจารย์เฟย์แล้วก็แขกก็อ่านเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วหมายความว่ามันเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์แบบ
อืม
ฉบับที่เป็นทางการคือเป็น
ค่ะ
Official National Thai History ประวัติศาสตร์ไทยฉบับราชการ
อืม ค่ะ
ที่ทุกคนสามารถท่องโครงเรื่องพล็อตเรื่องอยู่ในหัวอยู่แล้ว พ่อขุนรามคำแหงประดิษฐ์อักษรไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์เฟย์ซึ่ง
อืมค่ะ อืม
แทบจะเป็นเนื้อหาหลักในนวนิยายเล่มนี้และในฐานะคนเรียนประวัติศาสตร์เราก็จะอึดอัดกับทุกบรรทัดของประวัติศาสตร์ทำไมไปบรรยายนางตะเคียนว่าฟันขาวผู้หญิงสมัยนั้นเขาฟันดำอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเออ
แล้วก็ทำไมนางตะเคียนอ้างว่าตัวเองมีเลือดไทยแท้บริสุทธิ์เอ๊ะ
ค่ะ
มันมีเลือดไทยแท้คือแขกอึดอัดกับข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ตลอดเวลานี้ก็เลยคิดว่าอ่ะตัวเองอาจจะไม่มีความเข้าใจในวรรณกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ก็มาฟังอาจารย์เฟย์ดีกว่าว่าถ้าอ่านจากไม่ใช่คนที่
ค่ะ อืม
จับผิดข้อมูลทางประวัติศาสตร์ตลอดเวลาจะอ่านอย่างไรคะอาจารย์เฟย์
ค่ะ ก็จริงๆแล้วการอ่านคือวิจักวิจารณ์วรรณกรรมนะคะคือการที่เราอ่านเราวิเคราะห์แล้วเราก็มีอรรถรสด้วยเนี่ยมันก็เป็นคือมันเป็นเรื่องที่เราต้องใช้ประสบการณ์ส่วนตัวพอสมควรแล้วเฟย์ก็เข้าใจเลยที่พี่แขกบอกว่าในฐานะนักประวัติศาสตร์อ่านแล้วรู้สึกอย่างนี้นะคะคราวนี้ถ้าเฟย์อ่านบ้างเฟย์จะรู้สึกยังไงนะคะก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันแรกเลยคือเฟย์คิดว่าเรื่องของตำนานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คือถ้าเราไปวางบริบทในบริบทของ เขาเรียกว่าอะไรประเทศไทยร่วมสังคมไทยร่วมสมัยเราจะเห็นกระแสหลังจาก ปีตุลา19เนี่ยจะมีกระแสที่ revive คือพวกเรื่องที่เป็นตำนานเรื่องที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมชุมชนวัฒนธรรมท้องถิ่นภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆที่กลับมาแล้วไม่ใช่เฉพาะในวงการวิชาการนะคะแต่ในวงการวรรณกรรมเองด้วยก็คือเริ่มมาเขียนเรื่องที่เป็นเรื่องที่ในทิศทางที่จะไปเชิดชูภูมิปัญญาท้องถิ่น
อืมค่ะ
นะคะ และตำนานเสาไห้เนี่ยเฟยก็คิดว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้ต้องการที่จะเชิดชูภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยตรงแต่ว่าอย่างน้อยคือได้รับอิทธิพลจากการพยายามอ่าน เรื่องที่เป็นเรื่องเมื่อก่อนเป็นเรื่องแบบบ้านๆไม่ถือว่าเป็น ส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยก็ถือเป็นเรื่องที่กระเรวกระราดไม่ได้ให้คุณค่าเนี่ยแต่ตำนานเสาไห้เนี่ยกลับมาเขียนเรื่องที่เป็นตำนานแล้วเขียนถ่ายทอดออกมาในรูปที่เป็นเมื่อกี้พี่แขกเรียกว่าเป็นวรรณกรรมที่มันอยู่เหนือขึ้นไปจากนวนิยายน้ำ
เป็น romance novel อะไรเข้าใจง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เน่า ก็คือพอเฟยเห็นปุ๊บว่ามันเป็นเรื่องของตำนานเสาไห้สิ่งแรกที่เฟยรู้สึกก็คือว่า เรารอคอยที่จะได้อ่าน เรื่องราวที่เป็นเรื่องราวชายขอบ
ค่ะ
ของคนชายขอบที่ไม่ใช่ศูนย์กลางเพราะแน่นอนว่าศูนย์กลางมันคือเรื่องราวของกรุงเทพเจ้ากรุงเทพคนกรุงเทพนะคะซึ่งอันนั้นก็จะเป็นประวัติศาสตร์ฉบับกระแสหลักใช่ไหมแต่ว่าเรื่องของตำนานเสาไห้ที่ถูกหยิบยกขึ้นเป็นวรรณกรรมเนี่ยแล้วเล่าด้วยมีตัวละครเอกคือเป็นผู้หญิงซึ่งในทางวิชาการในทางสตรีศึกษาในทางเพศวิถีศึกษาหรือว่า post colonial คือหลัง อาณานิคมศึกษาเนี่ยก็จะพูดมักจะพูดกันว่าเสียงของผู้หญิงเนี่ยเป็นเสียงของคนชายขอบเป็นเสียงที่ถูกกดทับผู้หญิงไม่เคยได้พูดเลยในประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นเฟยก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจที่ตัวละครเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะและการหยิบเอาตัวละครเป็นผู้หญิงขึ้นมา
ค่ะ
เล่าเรื่องถ่ายทอดเรื่องราวที่ผูกติดอยู่กับ พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ภูมิภาค local นะคะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้มันเป็นเหมือนการตอบกลับหรือโต้กลับเป็นพื้นที่ของการต่อสู้เพื่อที่ให้มีตัวตนท่ามกลางกระแสของเรื่องเล่ากระแสหลักเขาเรียกว่า grand narrative ก็คือที่เป็นพี่แขกบอกอะประวัติศาสตร์กระแสหลักประวัติศาสตร์ชาตินิยมต่างๆเพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ย เราอาจจะอ่านมาในระดับแรกได้ว่าเอ้ยตำนานเสาไห้เอาเรื่องที่เป็นเรื่องมุขปาฐะ เรื่องเล่าจากปากสู่ปากมาจารึกเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วมันเป็นเหมือนการ ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อให้เสียงของคนชายขอบที่ไม่ใช่ศูนย์กลางได้ยินหรือเปล่านั้นตอนแรกเฟยก็รู้สึกว่าเราอ่านด้วยสายตาแบบนี้
อันนี้คือความคาดหวังของอาจารย์เฟย์ก่อนอ่าน
ก่อนอ่านใช่แล้วก็
ค่ะแต่หลังจากอ่านแล้วเป็นอย่างไร
<laughs> หลังจากอ่านแล้วนี่ก็ยาวมากเลยนะพี่แขกคือเราอาจจะต้องร่ายนิดนึงว่าคืออาจจะไม่ใช่แค่คาดหวังก่อนอ่านค่ะแต่พออ่านแล้วเราก็รู้สึกว่ามีเสียงของมีตัวละครที่เป็นผู้หญิงมีเรื่องราวของชนของพื้นที่ตรงนี้นะคะแต่คราวนี้มันมีปัญหาอยู่เยอะมากพอเราเข้าไปอ่านแล้วจริงๆเนี่ยเราก็พบ
ค่ะ
สิ่งหรือว่าองค์ประกอบต่างๆในตัวนวนิยายเนี่ยที่ทำให้เราตั้งคำถามกับการให้เสียง กับคนชายขอบว่าตกลงมันกลายเป็นการให้เสียงเพื่อการยกหรือว่าการให้มีพื้นที่พี่แขกจะชอบใช้ใช่ไหม
อืม
มีพื้นที่ยืนอยู่ที่ข้างๆกับอำนาจหลักๆอื่นๆหรือเปล่าค่ะ
หรือว่าการหยิบเอาเรื่องท้องถิ่นมาแล้วโดยที่มีตัวละครเอกเป็นผู้หญิงเล่าผ่านเสียงของผู้หญิงหรือเปล่าแขกไม่ทราบนะคะเพราะว่า
อืม อืม
เท่าที่อ่านมันยังไม่ใช่
ค่ะ
มันไปลบล้าง grand narrative หรือว่าเรื่องเล่าที่เป็นโครงเรื่องใหญ่โครงเรื่องหลักจริงหรือเปล่า
คือ ค่ะ โดยปกติแล้วพอเรา
ค่ะ
take action น่ะพี่แขกที่จะเล่าเรื่องของ
ค่ะ
local ด้วยเสียงด้วยตัวละครผู้หญิงเนี่ยมันก็เหมือนแค่การ
อืม
take action น่ะมันก็เป็นเหมือนการตอบโต้แหละ
อืม
โดยปกติคือในการที่ take action นะเรายังไม่ลงไปในเรื่องของเนื้อหานะคะแต่ว่าในการ
อืม ค่ะ ค่ะ
take action อย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนการตอบโต้แหละคราวนี้เรื่องคำถามหรือประเด็นที่เฟซตั้งคำถามเนี่ยมันเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเบรกต่อไปดีไหมคะ
ว่าทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จหรือล้มเหลวหรือแขกมองว่าล้มเหลวอาจารย์เฟย์มองว่าสำเร็จนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
สำเร็จ ค่ะ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
อาจารย์เฟย์
ค่ะ
จะบอกดิฉันได้หรือยังว่าภารกิจของคุณแดนอรัญที่จะเขียนเรื่องตำนานเสาไห้ในฐานะที่จะกอบกู้ศักดิ์ศรีของประวัติศาสตร์ท้องถิ่น
ค่ะ
มาเคียงบ่าเคียงไหล่กับประวัติศาสตร์ที่เป็น
อืม
grand narrative หรือว่าเป็นโครงเรื่องหลักของชาติเนี่ยเขาทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่คุณแดนอารัน
ในสายตาอาจารย์เฟย์ ค่ะ
คุณแขกในฐานะที่เราเป็นดิฉันเป็นนักวรรณกรรมเนี่ยดิฉันจะไม่ได้อ่านในฐานะที่ผู้เขียนเป็นคนอ่านแต่ดิฉันจะอ่านเสียงของคนที่เล่าเรื่องโดยที่เมื่อกี้ดิฉันเล่าไปว่าตัวเอกเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะแล้วก็เล่าเรื่องของพื้นถิ่นคราวนี้พอมาดูในรายละเอียดเนี่ยเสียงของคนที่เล่าเนี่ยไม่ใช่เสียงของผู้หญิง
ค่ะ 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 อืม
แต่เป็นเสียงของผู้เล่าซึ่งมีความเป็น authoritative คือมีความเป็น เจ้าของอำนาจอยู่มากพอสมควรเพราะเรื่องเนี่ยเริ่มต้นที่เชื้อเชิญผู้อ่านให้เข้ามาทำความเคารพนะคะกับ
ค่ะ
เสาต้นนี้นะคะคราวนี้พออ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นอย่างหนึ่งคือเมื่อกี้บอกว่าเรามีเสียงของมีตัวละครผู้หญิงแต่กลายเป็นว่าพอดิฉันอ่านไปรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่มีเสียงอยู่เลยพี่แขกผู้หญิง
อืม ไม่มีชื่อด้วย
ไม่มีชื่อนะคะเป็นผู้หญิงแม่นางนั้นไร้ชื่อนะคะแต่ว่าดำรงอายุไขมาเนิ่นนานนับ10ศตวรรษนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยผู้เล่าเรื่องเนี่ยก็อธิบายลักษณะหน้าตานะคะโดยที่เหมือนกับการเล่าเรื่องเล่าผู้หญิงคนใดก็ได้ที่เป็น anonymous คือไม่มีชื่อ
นิรนาม
เป็นใครก็ได้นะคะโดยใช้ไวยากรณ์ของการเล่าแบบเป็นวรรณกรรมไทยทั่วไปที่จะบรรยายรูปโฉมของตัวละครผู้หญิง
ค่ะ ขาเป็นต้นกล้วยแขนเป็นท่อนอ้อยอะไรอย่างนี้
ใช่ หน้าอกเป็นเหมือน
ดอกบัวตูม
ดอกบัวตูม <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ได้พูดถึงสิ่งที่อันนี้อาจจะน่าสนใจพี่แขกในฐานะเป็นนักประวัติศาสตร์ บอกว่าหลังจากที่บรรยายลักษณะของ ต้นนางตะเคียนนางนี้แล้วก็บอกว่าโลหิตทุกหยาดในกายแม่นางเป็นไทยบริสุทธิ์ และหยาดอสุชนของแม่นางก็เช่นกัน
เลือดก็เป็นไทยน้ำตาก็เป็นไทย
ใช่แล้วบริสุทธิ์แต่มีอายุคือ10 ศตวรรษ 1,000 ปีที่แล้วค่ะ และแม่นางก็จะเริ่มเล่าเรื่องผ่านเสียงของผู้เล่าผ่านร่างทรง คือผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีหน้าตาไม่ได้มีชื่อ แต่เป็นเพียงร่างทรงของเสียงของผู้เล่านะคะ
อืม
ก็ผู้เล่าก็จะเล่าว่านางคนนี้ได้ผ่านช่วงเวลาประวัติศาสตร์แบบที่พี่แขกเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์กระแสหลัก ที่เดาพล็อตเรื่องได้ว่าสมัยพระเจ้าเอกทัตสมัยใครต่อใครสมัยสูญเสีย
ก็คือมันจะมาบอกมันจะมาผลิตซ้ำความรู้ที่เรารู้อยู่แล้วอะค่ะอาจารย์เฟย์อย่างบอกว่าความเป็นไทยอยู่ณตรงนี้มาสิบศตวรรษคือแขกอ่านปุ๊บแขกก็เอ้าความเป็นไทยมีมาเป็นพันปีแล้วเหรอ
อยุธยาเป็นยังไง อืม ค่ะ ค่ะ
อ่ะผิดนะคะ
อืม
เออเลือดไทยแท้มีเหรอเอาผิดน้ำตาไทยแท้มีเหรอเอาผิด
ค่ะ
เอาทำไมผู้หญิงฟันขาวเอาผิดอันนี้คืออ่านแบบติ๊กติ๊กแบบนักประวัติศาสตร์ซึ่งอาจจะผิดในเชิงวรรณกรรมค่ะ
ค่ะ ก็ ใช่ก็มีตรงนี้ที่บอกว่าสุดท้ายเนี่ยมีคนพยายามที่จะให้เธอขอตัดต้นตะเคียนต้นนี้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเธอไม่ยอมให้ตัดจนกระทั่งว่ามีการที่จะได้รับข่าวว่าจะมีการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นแล้วมีความต้องการที่จะหาเสาหลักเมือง
อืม อืม อืม
แล้วก็เลย
แล้วมันมีตรงนี้ด้วยไงอาจารย์เฟย์เธอก็จะรองแบบว่าคล้ายๆมองเห็นชะตากรรมของประเทศของเมืองไทย10 ศตวรรษแล้วเธอก็จะ
อ่า ค่ะ
โศกเศร้าอย่างเช่นตอนเสียกรุงเธอก็จะเศร้ามากตอนพ่อขุนรามคำแหงประดิษฐ์ภาษาไทยเธอก็จะรู้สึกโอ้โหแบบว่า
ใช่ อืม ฮึกเหิม
ฮึกเหิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วเธอก็เลยยอมให้ตัดโดยใช้คำว่านะคะในหนังสือเล่าว่าได้แต่ปวารณาตัวไว้ว่าจะใช้หนี้เวรหนี้กรรมหมดสิ้นเมื่อใดก็จะขอเกิดเป็นไทยอีกจะมาขอพึ่งใบบุญแม่โพสพสร้างชีวิตใหม่อีกจะขอพบพระพุทธศาสนาอีกจะขอพูดจาภาษาไทยเหมือนอย่างที่บรรพบุรุษ
อืม
1,000 ชั่วโคตรได้พูดจากันมานับพันนับหมื่นปีอีกนะคะแล้วก็พูดถึงภาษาของพ่อขุนรามคำแหงว่าอยากจะเขียนภาษาไทยอีก
อืม
ค่ะ
แขกก็เลยนึกถึงเหตุการณ์ปัจจุบันไงที่คนไทยไปด่าอเมริกาว่าไม่มีภาษาเป็นของตัวเองอาจารย์เฟย์
ค่ะเพราะฉะนั้นพอเราอ่านในรายละเอียดเนี่ยด้วยตัวละครที่เป็นตัวละครหญิงแต่ไม่มีเสียงของตัวเองเล่าผ่านเสียงของผู้เล่าที่มีลักษณะเป็นเจ้าอำนาจมีอำนาจนะคะเล่าเรื่องราวโดยใช้ภาษา
ค่ะ
เราลืมพูดถึงเรื่องภาษานะว่าเป็นภาษาพงศาวดารชุดหนึ่งนะคะซึ่งเป็นน่าจะเป็นพงศาวดารเดียวกับพงศาวดารกระแสหลักนะคะแล้วก็เล่าเรื่องราวเนื้อหาที่เป็นพงศาวดารชุดกระแสหลักทำให้พอเราอ่านไปอ่านไปเนี่ยความพยายามแรกที่เหมือนจะให้เสียงกับคนชายขอบที่ไม่ใช่ศูนย์กลางกลับกลายเป็นว่าเสียงนั้นถูกนำมาใส่ภายใต้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ร่มนะคะ ของไวยากรณ์ของประวัติศาสตร์กระแสหลักไม่ว่าจะเป็นวิธีการเล่าเรื่องหรือ mode of narration ที่ผ่านผู้เล่าเรื่องที่เล่าย้อนกลับไปแล้วด้วยสายตาที่พี่แขกบอกแทบจะเป็นสายตาของคนยุคปัจจุบันเพราะตอนแรกเนี่ยเสียงเล่าเรื่องบอกให้เราถอดหมวก
ถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าวางร่มไว้ก่อนที่จะมาคำนับก็คือเหมือนพูดกับเราในยุคปัจจุบันนะคะมันด้วยวิธีการเล่าเรื่องที่ไม่ได้ให้ตัวตนไม่ได้เสียงกับคนชายขอบมันก็เลยทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องนี้ ผ่านผู้เล่านะคะเข้าไปอยู่ภายใต้ร่มของวัฒนธรรมกระแสหลักเพราะฉะนั้นจากที่เฟยพูดมาทั้งหมดนะคะพี่แขกมันเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะไปตกอยู่ในกับดัก ของเรื่องเล่ากระแสหลักหรือเปล่าทำให้พื้นที่ที่เป็นตำนานเนี่ยพยายามที่จะยกให้เป็นวรรณคดีแต่สุดท้ายแล้วก็หนีไม่พ้นที่จะเป็นแค่เพียงแค่เรื่องชายขอบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะตอนจบเนี่ยก็ยังสร้างความประหลาดใจได้กับการตีความชุดที่1ชุดที่2ที่เราเพิ่งเล่าไปเพราะว่าตอนจบเนี่ยนางตะเคียนไปไม่ทัน
ค่ะ
คือมีคนเขาเอาเสาต้นอื่นไปทำเสาหลักเมืองแล้ว
ก็คือนางตะเคียนเนี่ยตอนแรกใครจะมาขอตัดต้นตะเคียนเธอก็ไม่ยอมใครจะมาเอามาตัดเนี่ยเธอก็จะเปล่งอิทธิฤทธิ์อำนาจให้คนแตกกระเจิงเอาเป็นผีนางตะเคียนมาหลอกเนี่ยนะคะจนใครๆก็กลัวใช่ไหมคะจนสุดท้ายเนี่ยก็มีนายพรานไปขอว่าเขาจะสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็จะสร้างวังแล้วก็อยากจะเอา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นางตะเคียนต้นเนี้ยไปเป็นแบบประดับบารมีของวังใหม่ของรัตนโกสินทร์เธอก็บอกว่าเธอจะพลีชีพละอยากจะเห็นความเรืองรองของชาติอันรุ่งเรืองของชาติไทยนี้เธอก็สละชีพใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ยอมให้เขาตัดต้นตะเคียนแล้วก็เอาล่องซุงแม่น้ำป่าสักไปแต่ทีนี้ระหว่างนั้นเธอก็แต่งองค์ทรงเครื่องเขาก็จะบรรยายว่าซุงก็สวยขึ้นสวยขึ้นเธอก็แบบว่าให้อารมณ์เหมือนเจ้าสาวจะไปเข้าพิธีแต่งงานอาจารย์เฟย์
ตัด แม่น้ำป่าสัก อืม ค่ะ จะไปแต่งงานอืม จะไปถวายตัว
จะไปถวายตัวนะคะทีนี้พอไปถึงปรากฏว่าสายไปซะละเขาเลือกผู้หญิงคนอื่นแล้วจ้ะเขาเลือกเสาต้นอื่นไปทำวังซะแล้วเธอก็เลยตรอมใจตายตรอมใจตายก็หมายความว่าเธอก็ค่อยๆแห้งเหี่ยวแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ไอ้ต้นตะเคียนซุงเนี้ย
ลอยทวนน้ำ
ก็ลอยทุนแล้วก็จมไปเลย
จมลงไปค่ะ
คือเรากำลังจะมองว่าอาจารย์เฟย์กำลังจะ เห็นว่าเนี่ยคือความพ่ายแพ้ของท้องถิ่นหรือเปล่า
ค่ะ
คือท้องถิ่นเนี่ยถ้าไม่สยบยอมต่ออำนาจส่วนกลางอยู่เป็นไม้ตะเคียนอยู่ในป่าเนี่ย
อืม
ก็จะสวยงามอยู่อย่างนั้นใช่ไหมคะเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าอยากไปเป็นแค่เครื่องประดับไปแค่ประดับบารมีของอำนาจส่วนกลาง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เธอก็เป็นแค่ตัวเลือกไง
ใช่ก็คือกำลังจะบอกว่าไม่ได้บอกว่าเรื่องเล่านี้ตกอยู่ในกับดักนะคะซึ่งอันนี้อาจจะเป็นการมองได้แบบหนึ่งแต่อีกแบบหนึ่งก็คือว่าเรื่องเล่านี้กำลังทำให้เห็นหรือเปล่าว่าภายใต้การต่อสู้ที่คุณอยากจะไปเป็นเหมือนศูนย์กลางสุดท้ายแล้วความเป็นชายขอบของคุณจะไม่สามารถเป็นศูนย์กลางได้และคุณก็จะพ่ายแพ้อยู่ดี
ค่ะ
นางตะเคียนที่เป็นต้นตะเคียนที่เป็นเพศหญิงอยากจะไปเป็นลึงที่เป็นเสาหลักเมืองซึ่งเป็นเพศชายแล้วตัวเองก็ไม่สามารถจะไปเป็นได้อยู่ดีสุดท้ายเรื่องนี้กำลังทำให้เห็นว่าภายใต้ไวยากรณ์ภายใต้ โครงสร้างของประวัติศาสตร์ชุดนี้ภาษาแบบนี้การเล่าเรื่องแบบนี้ ชายขอบไม่สามารถจะเป็นศูนย์กลางได้
ค่ะคุณผู้ชมอาจารย์เฟย์ทำให้ดิฉันงงงวยมากเลยนะคะเราเริ่มต้นจากนางตะเคียนค่ะไปลงท้ายด้วยว่าความทะเยอทะยานของนางตะเคียนนะคะอยากจะไปเป็นลึงของราชอาณาจักรแล้วก็เป็นในเมื่อเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ตัวเองก็ต้องตรอมใจตายไปนะคะแล้วก็บอกว่านี่คือความพ่ายแพ้ของอำนาจท้องถิ่นถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่านวนิยายเล่มนี้ของแดนอรัญแสงทองนะคะเล่าเรื่องแบบที่เราสองคนอ่านเจอหรือเปล่าก็คงต้องไปอ่านกันด้วยตัวเองวันนี้คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ